ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่คำชะโนดครับผม มากับพ่อหน้าชอบเจ้าเก่าครับมื้อนี้ ครับผมสวัสดีครับผม มาคำเอ่อมาบุญมาฝากครับมื้อนี้มาคำแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง แสงแดดกำลังสิลงส่งของมาก็แล้ว ยังถอดสะพาน ขอตั้งเขาครับ มองหันด้านใน ออกมาแล้วเป็นไรออกเบิดเวลาแล้ว ครับสะพานครับ สะพานงามๆครับของวัดคำชะโนด ครับต้นชะโนดทั้งหลัง ต้นชะโนดทั้งหลัง กำลังสิครับแล้วมาคำปวดเลยบริ มีเวลาหลาย เดี๋ยวมางวดหน้า เก็บ ภาพ ไว้หลายๆบันทึกวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ยางมาหอดทางออกเป็นที่เรียบร้อยครับ คำชะโนด นี่ก็จะเป็น บริเวณรอบวัดภายในตัววัดครับ บริเวณวัดครับบริเวณภายในวัด คำชะโนดครับ เว้นกำลังสิตกแล้วพี่น้อง พระยืน ภายในวัดคำชะโนดก็สิมี พระยืนที่สูง อ๋อครับมื้อนี้ก็ ลากันไปไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ครับผมอันนี้เก็บได้หน่อยๆ เก็บภาพได้บ่หลาย มาค่ำ เดี๋ยวมาเทื่อหน้าเก็บไปฝากพี่ฝากน้องหลายๆสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ